สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ถือว่าน้อยมากๆนะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นิดๆเอง คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ราคานะคะ จาก สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ลดเหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ ตัวรถนะคะ ราคาถูกคุณภาพเกรด A แนะนำคันนี้เลย ในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ กระจังหน้า สาม ชั้นนะคะ เป็นโครเมียม พร้อมโลโก้ตรงกลางเลยนะคะ พร้อม Toyota นะ เป็นโลโก้นะคะ เลขทะเบียน ห้ากไก่ ถอถุง สามสองแปดสี่ เลย รอบคันคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆเลย ภายนอกภายในคันนี้ถือว่าดูดีเลยนะคะ ในส่วนของแม็กคันนี้นะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ พร้อมโลโก้นะคะของ Toyota ด้วย คันนี้เป็น วี วี ที ไอ เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ลูกค้าด้วยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ที่จับคันนี้นะคะ เป็นที่จับสีเดียวกับตัวรถ พร้อมตัดคาดของสีโครเมียมเลย กระจกคันนี้เป็นกระจกเดิมๆเลยนะคะ โลโก้ Toyota เดิมๆเลยทั้งคันนะ Toyota นะคะ เดิมๆ พาชมภายนอกและก็ภายในกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะ ตัดโครเมียมตรงกลางนะคะ แล้วก็โลโก้ Toyota ตรงกลางเลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังสนใจตัวรถคันนี้นะคะ ราคาคันนี้ถือว่าถูกมากๆนะคะ เลขไมล์น้อยมากๆด้วยนะ ตัวไฟด้านหลังถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะ พร้อมโลโก้ด้านหลังเป็น Corolla Altis นะคะ รถของเรานะคะ ลูกค้าออกกับเราไปมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวรถที่ลูกค้าได้ไปนะคะ คุณภาพเกรด A อย่างแน่นอน คันนี้เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆทั้งคัน เดี๋ยวพาชมภายในกันนะคะ กระจกเดิมๆเลยนะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ โครงสร้างของตัวประตูนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆ น็อตเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยงัดแงะอย่างแน่นอนภายในของคันนี้นะคะ เป็นทูโทนนะคะ ด้านในเป็นสีดำตัดสีเบจนะคะ แล้วก็มีคาดเป็นสีเทาให้นะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างหลากหลายเลย คันนี้นะคะ เป็นออโต้นะคะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะ มีปุ่มล็อกรถ แล้วก็ปลดล็อกด้านในเลย คันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ มีฟังก์ชันให้ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องคันนี้ให้ดูกันนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ ตัวไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาแล้วก็มีในส่วนของช่องแอร์เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หน้าปัดคันนี้จะเป็นวิทยุอยู่นะคะ ภายในก็คือเดิมๆเลย คันนี้นะคะลูกค้าออกกับเราไปนะคะ เช็คจากศูนย์ได้เลยนะ ตัวรถสภาพเดิมๆเลย
วนกลางยึดเงินคืนจากกลุ่มไวยา
คันนี้เป็นเครื่องวิทยุนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะชาร์จแบตก็มีช่องเสียบให้ด้วย ตัดเป็นสองสี สีดำตัดสีเบจเลย ในส่วนของตัวไฟนะคะ คันนี้จะมีกระจกมาให้นะคะสำหรับคนนั่ง แล้วก็มีไฟตรงกลางให้ด้วย เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้าในรถเลย มีไฟให้ตรงกลางนะคะ อันนี้เป็นไฟส่องแผนที่นะ แล้วก็ฝั่งของคนขับนะคะ ก็จะมีตัวไฟให้ด้วยเหมือนกัน ไฟติดทุกดวงนะคะ ตัวไฟนะคะ ออติสคันนี้นะคะ ให้มามีตรงกลางด้วยเลย ติดทุกดวงนะคะ ที่จับของตัวรถนะคะ ที่จับอันนี้จะมีทั้งหมดสามฝั่งนะคะ มีฝั่งของคนนั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านหลังเลย คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจ ถือว่าเบาะใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้ มีที่พิงไหล่ให้ด้วย แล้วก็มีช่องเก็บของให้เลยนะคะ คันนี้ ถือว่าครบครันมากๆ มีที่วางแก้วให้สองฝั่ง ที่ดึงเบรกมือ แล้วก็จะมีเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ขับง่ายด้วยนะคะ วิ่งระยะไกลก็คือขับนิ่มอย่างแน่นอน ตอบโจทย์ลูกค้าเลย คันนี้มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้นะคะ ฟังก์ชันนะคะ หลากหลายเลยตรงเนี้ย ลองเปิดวิทยุ
บาทถวายคืนวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์หลังถูกกลุ่มไวยาวัจกรยักยอกคุณอิไตสายสว่างรายงานค่ะ
เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะเปลี่ยนช่องด้านข้างได้เลย
คณะกรรมการแข่งขันทางการ
ตรวจสอบของกลาง
ถือว่า
ร่วมกันถวายคืนเงินจำนวน
ดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ ภายในเดิมๆเลยนะคะ ช่องเก็บของนะคะ เป็นช่องเก็บของอยู่ตรงกลางให้ เอกสารทุกอย่างนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถจากหน่วยงานมาก่อนนะ ลูกค้าออกกับเราไปนะคะ มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าได้รถคุณภาพเกรด เอ อย่างแน่นอน คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ ภายในเดิมๆเลย เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ พาชมในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ เป็น ห้ากไก่ทถุง สามสองแปดสี่ นะคะ คันนี้นะคะตัวเครื่องนะคะเป็น วี วี ที ไอ นะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่องใหม่เลย ภายในโครงสร้างคันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ มีแต้มสีจากโรงงานมาให้ลูกค้าเลยนะคะ คันนี้ก็คือตัวน็อตนะคะเป็นน็อตเดิมๆเลย เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆอยู่ครบเลยนะคะ เพื่อการันตีนะคะว่าในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอน โครงสร้างคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ตัวน็อตนะ ไม่มีน็อตหลวมอย่างแน่นอนนะคะ ตัวแบตลูกค้าได้เป็นแบตใหม่ด้วยเลยนะ โครงสร้างของตัวรถนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆเลย เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ คันนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้เลยนะคะ ฝากระโปรงคันนี้นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆของตัวรถนะคะ สติกเกอร์นะคะ ยังอยู่ครบนะ ฝากระโปรงเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาชมตัวรถนะคะ ติดต่อเอิญได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ เลย ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ ตัวรถที่ไมล์น้อยนะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินด้วยนะ เดี๋ยวพาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ พาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ คันนี้นะคะกำลังถอดตัวแผ่นรองนะคะ ไปทำความสะอาดอยู่นะ ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ แต่ให้ดูนะคะ ภายในของคันนี้นะคะ ทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะ มียางอะไหล่ให้ด้วย แล้วก็มีแม่แรงให้ทุกอย่างครบเลยนะคะ คันเดียวจบเลย ภายในคันนี้นะคะ ตัวสีนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เพื่อการันตีได้นะคะว่าตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอน คันนี้มีไฟตรงกลางมาให้ลูกค้าด้วยนะ พื้นที่เก็บของถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะคันนี้ ตัวน็อตนะคะน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ น็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะคะ เรียงกันสวยๆเลย โครงสร้างคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงกันครบเลยนะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะ คันนี้นะคะไม่เคยโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย น็อตเดิมๆไม่มีน็อตหลวมนะคะ โครงสร้างคันนี้นะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาเซลเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์มือถือ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะดูส่วนไหนเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อเอิญได้เลย หรือจะแนะนำเพิ่มเติม แนะนำคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ